ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้เราก็อยู่เว็บสมายเพย์ยิ้มแฉ่งแฮมแฮมแฮมนะครับผมเป็นเว็บที่ซื้อบัตรเติมเกมไม่ว่าจะเป็นบัตร Garena บัตร TrueMoney นะครับผมแล้วก็เห็นบอกว่าเป็นบัตร Garena นี่จะถูกกว่าบัตรปกติด้วยครับผมเห็นปะปกติหนึ่งร้อยสามสิบห้าเชลจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ บาทนะครับแต่อันนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า บาทจะถูกมากมี item code มีสินค้าไอทีมีสุ่มรางวัลโอ้โหเยอะมากซึ่งวันนี้ผมจะมาลองสุ่มรางวัลครับผมแบบอยากได้เงินที่แบบชอบเสี่ยงไงชอบความเสี่ยงไงประเด็นอันดับแรกเราก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับผมกดมาที่เข้าสู่ระบบปุ๊บถ้าสมมติใครยังไม่มีสมาชิกก็กดที่สมัครสมาชิกแต่ถ้าสมมติใครแบบอยากล็อกอินด้วย Facebook ก็กดที่ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมง่ายๆคือล็อกอินด้วย Facebook แหละนี่เป็นไงเรียบร้อยคือแบบเร็วเกินผมอยากมาสุ่มใช่ไหมอันดับแรกผมจะเติมเงินก่อนนะครับผมการเติมเงินนะผมจะมีสามแบบนะครับผมก็คือเติมผ่าน TrueMoney TrueWallet แล้วก็ผ่านธนาคารนะผมส่วนผมจะมาเติมผ่าน TrueWallet นะครับผมง่ายๆเลยวิธีการเติมผ่าน TrueWallet นะครับผมเข้ามาที่ TrueWallet นะครับผมแล้วก็กดโอนเงินนะผมแล้วก็กดจะมีเบอร์ให้เห็นปะศูนย์ หก สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด เจ็ดโอนมาที่เบอร์นี้ผมจะเติมสักห้าสิบบาทแล้วกันนะครับโอนไปนี่ปะพอเติมเสร็จเราต้องเอาเลขอ้างอิงเห็นปะเลขอ้างอิงนี่มาใส่นะผมห้า ศูนย์ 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 สาม เจ็ด เก้า แปด สอง สี่ สอง ห้า หนึ่ง สามนะผมแล้วก็ยืนยันการทำรายการไปดิผ่านแล้วครับผมแป๊บเดียวก็ผ่านเลยอะซึ่งผมจะมีเครดิตอยู่ห้าสิบนะครับผมแล้วก็ผมอยากสุ่มของรางวัลก็มาที่สุ่มของรางวัลนะผมการสุ่มของรางวัลก็มีหลายแบบนะผมใครอยากได้บัตร Garena ก็จะมีกล่องกับ spin ซี เอส โก นะครับผมส่วนใครที่อยากได้บัตร TrueMoney มาตรงวงล้อนะผมผมจะบัตร TrueMoney นะครับผมวันนี้โอ้โหผมขอบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครไม่อยากเสี่ยงดวงครับมาซื้อบัตรเติมเกมได้ที่นี่นะครับผมราคาของเว็บสมายเพย์ไม่ชาร์จเพิ่มแน่นอนนะครับผมอืมเพอเพอถูกกว่าเลยนะส่วนใครที่อยากเสี่ยงดวงเหมือนผมนะผมสามารถมาสุ่มได้ห้าร้อยทู หนึ่งพันทูคิดว่าผมจะได้ปะห้าสิบบาทแลกกับห้าร้อยถ้าผมได้นี่โคตรคุ้มเลยนะครับผมโคตรคุ้มเอาไปพูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยไปปุ๊บ มา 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 มาพันหนึ่งออกนี่หาโอ้ยอย่าว่ายี่ห้าเครดิตโอ้ ได้วันนี้ผมจะได้วันนี้ ห้าร้อยทูได้ปะพันหนึ่งก็ได้ไปขอพันหนึ่งพันพัน <laughs> โอ้อย่าบอกว่าเกลือเถอะเว้ยสมายเพย์ ขอเถอะบุตรดาแห่งสมายเพย์ please please <laughs> กูได้เครดิตเออขอเก้าสิบก็คุ้มแล้วอ่ะเก้าสิบก็ได้มาเก้าสิบ อีกสักรอบหนึ่งจะเป็นอะไรไปผมคิดว่าน่าจะได้นะครับ มา เฮ้ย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  เชี่ยห้าร้อยจริงจังมันจะเติมได้จริงปะวะโอ้แค่นี้ก็คุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้วเอาหมุนให้มันหมดครับผมหมุนหมุนให้มันหมดเฉยๆตอนนี้ห้าร้อยอีกสักใบอีกสักใบนึง จะได้พันอยู่แล้วเมื่อกี้ห้าร้อยอันเดียวก็คุ้มอะไรมาใครที่สุ่มเสร็จนะผมมาที่ดูของรางวัลนะครับนี่ผลลัพธ์นี่คือบัตร TrueMoney ของผมผมห้าร้อยผมเติมเลยแล้วกันนะครับผมนี่นะครับผมผมเข้ามาเว็บเติมเกมนะผมเข้ามาที่เกม Speed Drifter Login ด้วยอะไรวะ Facebook ปะเลือกมาที่ TrueMoney นะผมแล้วก็ใส่โค้ดที่เราเพิ่งได้มานะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผมนี่เห็นปะผลลัพธ์นี่นะครับผมผมจะเปิดหน้า Speed Drift นะนี่ผมมีเพชรอยู่ แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เพชรผมจะเติมไปห้าร้อยทูไปยินดีด้วยอุ้ยได้เก้าร้อยสามสิบเอ็ด diamond จริงปะเนี่ยยินดีด้วยคุณได้ทำการซื้อสามร้อย diamond และเปิดใช้ golden หึอะไรอะรับไปดิ แปดหมื่นสี่พันหกร้อย เพชรเป็นไงโอ้ รวยปะล่ะแม่เพชรเข้าแล้วนะจ๊ะแม่เป็นยังไงผมบอกแล้วสมายพรีเติมได้จริงซื้อได้จริงอุ้ยตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะเติมได้จริงๆเนี่ยเปิดมาครั้งแรกได้ห้าร้อยถูนี่โคตรคุ้มเลยนะครับผมโอเคถ้าสมมติใครที่แบบอยากเสี่ยงดวงอย่างผมก็สามารถมาสุ่มเสี่ยงกันได้แต่ถ้าสมมติใครที่ไม่อยากเสี่ยงดวงอยากได้เป็นบัตรการีน่าหรือบัตรทูแน่ๆนะผมก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมบัตรเติมเกมมีเยอะแยะมากมายไอเทมโค้งไอเทมโค้ดส่งของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยเฮ้ยโอเค สมายเพย์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เว็บคุณภาพชั้นดีมีมาตรฐานสะดวกรวดเร็วปลอดภัยครบในเว็บเดียว หล่อปะเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะครับ อืม อ้วนปะมงคลทำอะไรลูกมงคล มงคล มงคล มงคลมงคลพูดพูดกับคนดูหน่อยเร็ว มีคนคิดถึงหนูตั้งเยอะนะเนี่ยดูมันอ้วนมากเลยครับ <laughs> อ้วนปะ คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สามร้อย ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมก ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนในครับวันนี้แล้วก็อยู่ช่องCHATMONGแอนด์วาร์ ก็ถ้าใครหาช่องผมไม่เจอนะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่าช่องผมเปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับผมจากแบบนี้เป็นแบบนี้เห็นไหมอันใหม่ปะแล้วก็มีมงคลอยู่ด้านหลังด้วยเป็นไหมมีเป็นเป็นเหมือนเสือปะที่จริงมันเป็นแมวนะผมเป็นแมวโหดอะแบบกล้ามอะ อืมก็ที่ผมเปลี่ยนโลโก้นะผมไม่ใช่อะไรคือผมรู้สึกว่าผมใช้โลโก้เดิมนั้นมาประมาณปีกว่าแล้วผมก็เลยอยากเปลี่ยนอัปเกรดช่องบ้างก็ใครที่ดูคลิปเมื่อวานนะผมก็คือคลิปรถคันนี้นะผมเป็นคลิปรถ meta คันใหม่นะผมใครยังไม่ดูกดไปที่มุมขวาบนไปดูก่อนนะบอกไว้ก่อนนะว่าไปดูก่อนรถคันนี้โหดที่สุดแล้วเป็น meta อันดับหนึ่งนะผมแต่ที่ผมจะมาพูดในวันนี้ทุกคนคงสงสัยเฮ้ยพี่มอสพี่รถอะไรที่พี่ไม่เคยเล่นรถอะไรที่พี่ไม่เคยมีหรือรถอะไรที่แบบพี่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนก็คือรถคันนี้ครับผมหาก่อนนะเดี๋ยวหาก่อนหาก่อนนี่ supernova ครับผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่ออกมาตอนแรกๆของเกมนี้เลยนะครับเป็นรถที่ผมอยากได้มากช่วงนั้นแต่คือตอนนั้นผมไม่มีเพชรซื้อไงแล้วทีนี้เมื่อไม่นานวันนี้ประมาณน่าจะเดือนก่อนมาครับผมมันเอามาขายใหม่แล้วนี้ผมก็เลยได้ซื้อไว้ไปที่เรียบร้อยแล้วก็อัปเกรดไปที่เรียบร้อยแล้วแต่ผมยังไม่ได้มาทำคลิปให้ดูกันว่าผมแบบมีรถคันนี้แล้วไงประเด็นวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่นรถคันนี้แล้วกันนะผมซึ่งรถคันนี้นะผมจะเน้นไปทาง def กับ N Tank นะครับความสามารถพิเศษมันก็คือเมื่อใช้ในตัวทุกสี่ครั้งจะเพิ่ม N Tank ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็คือเวลาเรากดในตัวสี่ครั้งอะ N Tank ที่เป็นหลอดข้างล่างอะจะเพิ่ม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถามว่าเป็นรถที่โหดไหมถ้าเทียบกับตอนนี้บอกเลยว่าไม่ได้โหดมากแต่เป็นรถที่สวยมากเลยนะเว้ยดูดิ เป็นรถที่สวยจริงอะดูดิโคตรสวยอะผมบอกเลยแล้วคือส่วนตัวผมเป็นคนชอบอะไรที่เป็นสีม่วงอยู่แล้วแต่ในโตเป็นสีฟ้านะครับผมนี่โอ้โหหาห้องคนเร็วว่าผมมาตาแรกผมจะ ไม่แบนด่านดีกว่าไม่แบนด่านแล้วกันนะผมโอ้ทำไมตาผมแดงอะผมเพิ่งอาบน้ำนะผมหน้าเลยดูแบบ ใสสะอาดเกลี้ยงเกลาอะไรอย่างนี้ โอ้ยดักกี้วอเตอร์พาร์คครับผมมาอุ้ยมีมอไซค์ด้วยโอ้แสบตาว่ะผมทาครีมเข้าตาว่ะประเด็นดูดิตาแดงเลย โอ้ยนี่ supernova รถสมัยแบบเก่าอะเก่ามากรถแบบ gen แรกๆเลยนะผมรถคันนี้นี่มีรถอะไรกันบ้างมีคาเค้นนะผมมีลาซอมีมอไซค์ด้วยนะครับผมชื่อแบงค์นะผมมาดูกันที่แบงค์ มีคนเน็ตช้าสยามสยองสหนึ่งไปโอ้โหพึบ พึบอะไร แรงไดมอนด์นี่พี่โหดนะพี่บอกเลยนะครับโอ้โหอะไรออกตัวกันที่หนึ่งแล้วนะเนี่ย โอ้เสียบตา โอ้ ผมต้องว่าผมต้องเล่นตาเดียวแล้วว่ะ อ๋อ อ๋อน้ำตาไหลเลยดูดิ ถ้าสมมติกล้องเห็นนะหวังว่ากล้องจะเห็นว่าผมน้ำตาไหล โอ้โห ซี ดับเบิลยู ครับผม W กลางอากาศโอ้โหเล่นตาเดียววะดิเกมนี้เนี่ย แอดหวงแอดหวาน จี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปดิ แสบตาจริงจังเป็นไรวะ ครีมเข้าตาโอ้โหน้ำตาไหลเลยดูดิครับ เห็นปะ โอ้ อ๋อไปยังได้อยู่ยังได้อยู่มอสโอเคเริ่มหายแล้วเริ่มหายแสบแล้วมา ขอเช็ดตาไปหนึ่งทีไปโอ้โหนี่ขนาดแบบเล่นมือเดียวโชว์เมื่อกี้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู พึบ พึบ โอ้ย แสบอีกแล้ว ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ผมไปโอ้โห โอ้โห ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู รู้สึกว่า passive ติดรัวๆนะผมก็คือเวลาที่เราใช้ในโตครบสี่ครั้งเนี่ย มันจะทำให้ N Tank เราเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปวู้ฮู้ ใครที่แบบอยากดูคลิปรีวิวเต็มๆผมว่าช่องอื่นน่าจะทำไปตั้งแต่แรกๆแล้วยังไงก็ไปหาดูกันได้นะผม ผมขอไม่ได้แบบรีวิวเต็มๆแล้วกันว่าอะไรยังไงนะครับ เพราะมันเป็นรถที่นานมากแล้วน่าจะปีนึงได้แล้วมั้งคันนี้ เฮ้ย เกือบ new record นั่นเนี่ยโอ้โหตาผมดูดิ ผมไม่ได้เป็นโควิดโคโรนานะเว้ย <laughs> ช่วงนี้สิวผมก็เริ่มหายแล้วนะครับผมดูดิแต่ก็มีจุดด่างดำอยู่ใครแบบมีวิธีทำให้หน้าผมขาวปะคือปกติผมขอบอกเลยว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบทาครีมชอบมาร์กหน้าอะไรเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกแต่คือขี้เกียจอะประเด็นขี้เกียจต้องมานั่งแต้มทีละจุดแล้วก็แบบเอาแผ่นมาใส่หน้าสิบห้าถึงครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาออกเนี่ยขี้เกียจทำ โอ้ย หาห้องตั้งนานเลย อ่าไม่แบนด่านเหมือนเดิมครับผมด่านอะไรก็ได้ไม่เอาดักกี้ได้บ้างเล่นเป็นเราอะถ้าเอาดักกี้นี่ฮาเลยนะ ลอสแองเจลิสนี่มีใครช่วยๆให้ผมจีบเป้าในเนี้ย ว่าผมเป็นรถตำนานเลยด้วยเอ้ยทำไมแฟชั่นผมไปที่หนึ่งอะ ร้อยยี่สิบ โอ้โหร้อยยี่สิบสามเฮ้ยทำไมแฟชั่นเขาเยอะจัง ผมต้องไปซื้ออะไรเพิ่มมาทุกคนผมว่าผมก็แฟชั่นสูงที่สุดแล้วนะคือผมใส่ชุดที่แบบโอเคสุดแล้วอะคือแบบบวกแฟชั่นเยอะสุดแล้วนะ หรือว่าผมขาดตกบกพร่องอะไรไปปะเนี่ย สยามชายหยองชั้นหนึ่งเหมือนเก่งอะอือมันเท่อะอีมันเก่งอะอูมันหล่ออาไปดิพึบพึบโอ้โห อะไรครับเฮ้ยมีประยุทธ์นี่มา
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
นาฬิกายืมเพื่อน what ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์โอ้เบบีทำไมชอบล้อลงกันจังเพลงนี้เป็นเพลงที่มันไม่มีคุกกี้ ลองลุ้นดูสิอาจจะมีคุกมารอเราอยู่ <laughs> What the fuck โอ้ยรถคันนี้ค่า turn ต่ำครับผม เอ้ย นี่คืออ่าท่านท่าน ท่านมาเล่นเกมด้วยเหรอครับเนี่ยท่านอ่านายก
เราจะทำตามสัญญา
ไม่เอามอสเดี๋ยวช่องบิน <laughs> ไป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  พึบ พึบโอ้โหเฮ้ยนาฬิกายืมเพื่อนโหดจังอะ ยอมเลยจ้า ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป โอ้โหพึบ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  ขอที่เท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่ใช่ที่สาม ผมขอที่ที่แบบท่านนาฬิกายืมเพื่อนเอามาได้ปะ ไปไป ค่า turn มันต่ำครับผมคันนี้ค่า turn มันต่ำค่า turn ต่ำ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปเลี้ยวเบรก turn โอ้แอดวง advance ไปโอ้โห โหดกันจริงในแต่ละคนโอ้โหเลี้ยวไม่พ้นจริงๆว่ะค่า turn ต่ำๆความรู้สึกเหมือนตานี้จะเข้าเส้นชัยกันสามคนเพราะว่าดูใน map ดิห่างไกลอยู่นะห่างไกลอยู่นะฮึบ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  ฮึบฮึบแอดวง advance ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปดิมันเก่งอ่ะ E มันเท่อะ U มันหล่อ R ไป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  โอ้ยตีโค้งไกลมากแม่ ซี ดับเบิลยู โอ้ย ซี ดับเบิลยู ไม่ติดด้วย เฮ้ย What นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นด่านนี้เลยเหรอเนี่ยทำไมรู้สึกว่าเล่นกากยังเล่น new record เฮ้ยหรือเป็นเพราะรถ รถใหม่ครับรถในตำนานนะครับอืมโอ้โหนาฬิกายืมเพื่อนที่หนึ่งว่ะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ไม่แบนด่านมาเลยครับผมผมด่านอะไรก็ได้ที่ผมคิดว่าผมน่าจะชนะแน่ๆคือสามด่านบนด้านซ้ายนะผม Dragon Gate Dinosaur World แล้วก็อีเดน โอ้โหแบนสองด่านเลยเหรอ Dragon Gate ได้ปะเยียบานเชดด่านนี้ก็คิดว่าน่าจะได้นะเอ้าเจอน้องในขับครับผมทิศเกมกับควิกลี่ครับผม โอ้โหผมเพิ่งเล่นกับน้องแกไปด่านซิตี้สิบเอ็ดก่อนจะมาอัดคลิปประมาณครึ่งชั่วโมงว้าวเฮ้ยมงคลอย่าขึ้นมาดูหางมันดิ เหมือนจะแพ้น้องในขับประเด็นอะรถรถอะไรวันนี้ผมมารถอะไรมาวันเนี้ย เฮ้ยดูมงคลดิ ทยานชยองชหนึ่งไป โอ้โหสแนปไม่ติด โอ้โห เป็นไงทีนี้มอส supernova ไหมล่ะมอสไป ไปไป ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผมมา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปสวยอยู่ โอ้
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีก
เอ้ย โอ้โหชนไปแง่งเดียวเลยครับผมเมื่อกี้ ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู โอ้โห มอสมอสจะแพ้น้องในขับไม่ได้เป็นหัวหน้าขับนะเว้ย ไปครับผมโอ้โหตอนนี้ที่สุดท้ายเลยอะ อย่างอย่างฮา อยากเข้าใกล้โค้งมากๆไงประเด็นนะเมื่อกี้ ที ดับเบิลยู ไปครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่โอเวอร์ดีไป ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป Heavy Brake ไปเลย ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับผมมาแล้วผมมาแล้วผมบอกเลยนะผมมาแล้วนะ ผมมาแล้วนะครับผมผมมาแล้วนะเฮ้ยมงคลเดี๋ยวขึ้นมาโอ้โหมันเหยียบเหยียบปุ่มอะไรไม่รู้ มาแล้วขึ้นมาแล้ว โอ้ยไม่ได้เหยียบแท่นั้นเมื่อกี้ความเร็วตกความเร็วตกความเร็วตก ที ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปโอ้โหขอติดสามอันดับก็ได้มาขอติดสามอันดับก็ได้มา ขอติดสามอันดับก็ได้มาโอ้โหเฮ้ ผมว่าผมต้องชนทางเข้าทางลัดอะพวกนี้ว่ะ เอาขึ้นมาที่สองเฉยเอ้า ผมว่าผมต้องชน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  โอ้ย นิดเดียวที่สี่เฉย แพ้น้องเลยครับเฉยโอ้ยร้องไห้ไปดิ มาครับผมตาสุดท้ายแล้วผมอยากได้เป็น City สิบเอ็ดได้ปะ ไม่แบนแล้วกัน ไม่แบนผมจะไม่แบนผมจะเอา City สิบเอ็ด ขอ City สิบเอ็ด City มา reverse หรือธรรมดาก็ได้มา ลอสแองเจลิสอีกแล้วเหรอมาแก้มือแล้วกันนะผมลอสแองเจลิสตาที่แล้วผมได้ที่เท่าไหร่วะที่สามปะเพราะว่าคุณนาฬิกายืมเพื่อนเนี่ยที่หนึ่งใช่ไหมมาผมจะขอที่หนึ่งแล้วกันมาอุ้ยคริสตัลรถรถโอ้มีแต่รถเทพๆดูดิ มีแต่รถแบบโหดๆอะแต่ละคนแล้วผมเอารถแบบ gen ไหนมาเล่นเนี่ย gen แบบ gen แรกเลยดูดิ <laughs> supernova วอต ชายหยามชายหยองชาหนึ่ง everybody fucking ปีดพุ่งปรีด ฮึบอุ้ย โอ้โหมันชนผมครับเมื่อกี้เห็นใช่ปะ เห็นใช่ปะเมื่อกี้ ไปอุ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เลี้ยงบูธนะผมเมื่อกี้ผมเลี้ยงบูธนะ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป Heavy Brake โอ้ดีไปเลยจะเป็นอะไรไป ไปครับผมยังได้อยู่ยังได้อยู่โอ้ยนี่แค่แบบ easy นะเนี่ย อือเกือบชนเมื่อกี้แง่งแง่งช่องแคบมาริกา อุ้ย what คือมันมันแรงเกินแล้วมันก็เลยไม่ไม่ขึ้นไปตรงนั้น ไปครับผมตรงนี้เราต้องเลี้ยง boost ให้ได้พึบอุ้ยลงไปแต่เบรกครับผมไม่ได้เลยยังได้อยู่ยังโอเคอยู่พึบพึบโอ้ก็ดิฟชีดับยูดับยูไปดิแน่จริงก็ตามไม้ทันไอ้น้องแน่จริงก็ตามไม้ทันแน่จริงก็ตามไม้ทันโอเวอร์ดีมา ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปแล้วครับผมตอนนี้นะผม supernova รถ gen แรกที่คนทุกคนลืมไปแล้วรถที่ทุกคนแบบ ลืมกันไปหมดแล้วตอนนี้ก็ยังขึ้นมาที่หนึ่งอยู่ เป็นรถที่โหดมากผมบอกเลย ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปครับผมตอนนี้รู้สึกว่าห่างไกลมาก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู รีบตรงนี้นึงครับผม ซี ดับเบิลยู ไป มาดิแน่จริงก็ตามมาให้ทันไม่เห็นใครใน map แล้วครับผมโอ้โห supernova รถที่ทุกคนลืมกันไปหมดแล้วไม่คิดว่าจะสามารถขึ้นมาที่หนึ่งได้ พึบพึบแอดวงแอดวานแอดเปียวแอดเค็ม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไปดิโอเค พึบ พึบพึบอุ้ยเกือบเลี้ยงบูติดนะเมื่อกี้พึบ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 โอเวอร์ดีไปครับผม ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู อีกรอบหนึ่ง supernova จะได้ new record หรือไม่ ไม่ได้ช้าจาก record ไปสองวิ จะแก้มือสำเร็จนะครับผมแต่ไม่ได้แก้มือกับนาฬิกายิเวอร์นะแก้มือด่านนี้ตาแรกของได้ที่สามไงตานี้ผมก็เลยได้ที่หนึ่งเป็นยังไงครับผมสำหรับวันนี้โอ้โห supernova ดีกริ๊งกริ๊งเท่ปะคือที่ผมออกมาเล่นวันนี้ไม่ใช่อะไรนะครับคือผมแบบคือส่วนตัวผมชอบอยู่แล้วไงชอบรถสีม่วงชอบอะไรที่เป็นสีม่วงๆอ่ะคือพอดีว่ามันมีรถคันนี้ที่ผมซื้อมาตุนไว้แต่คือผมยังไม่ได้มีโอกาสได้เล่นสักทีไงครับผมก็เลยวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้มาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันก็คือรถ supernova นะครับผมเป็นรถที่แบบเฮ้ยคนรุ่นแรกๆอ่ะถ้ามาเล่นหลังๆไม่รู้จักหรอกรุ่นแรกๆถึงจะรู้จักนะครับผมก็เร็วๆนี้นะผมจะมีคลิปแกะด่านกับคลิปรถในตำนานอีกคันหนึ่งนะครับผมซึ่งผมไม่มีแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะผมประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีรถคันนี้เหมือนกันเพราะมันเป็นรถที่หายากมากๆถึงจะมีเพชรเยอะแค่ไหนผมก็ว่าหายากนะครับเพราะ rate การได้รถคันนี้มันต่ำมากนะผมเดี๋ยวมารอดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นรถอะไรนะผมโอเคครับผมถ้าใครไม่เข้าสงสัยให้ผมในคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งเพื่อคลิปใหม่ๆก่อนใครนะผมว่าการไหนต้องขอกราบ อภัยมาณที่นี้ได้รับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ทุกคนคิดว่ารถในตำนานที่ผมพูดถึงเมื่อกี้คือรถอะไรช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ อืม
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.